ยินดีต้อนรับผู้ชมเพื่อนๆทุกคนสู่ช่องสารพันบันเทิงกับรายการห้าอันดับจับมาเล่านะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับตอนที่สองของเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวที่มีราคาสูงที่สุดในโลกกัน เชื่อว่าผู้ชมแฟนรายการคงจะมีโอกาสได้ชมคลิปตอนที่หนึ่งกันไปแล้ว และอาจมีคำถามว่าเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวของมหาเศรษฐีอย่างโดนัลด์ทรัมป์และเป็นอดีตผู้นำและประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาจะติดอยู่ในห้าอันดับแรกของเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวที่มีราคาสูงที่สุดกันหรือไม่คำตอบบอกได้ตอนนี้เลยครับว่าไม่ติดแม้แต่ สิบ อันดับแรกด้วยซ้ำไปนะครับ โดยจากข้อมูลที่ทางทีมงานได้รวบรวมกันมาเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวของโดนัลด์ทรัมป์เป็นเครื่องบิน Boeing รุ่น เจ็ดห้าเจ็ด ซึ่งมีราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อย ล้านเหรียญสหรัฐ แต่ทางทีมงานเชื่อมาตลอดนะครับว่ายังมีอภิมหาเศรษฐีของโลกอีกจำนวนไม่น้อยที่เป็นเจ้าของเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวที่มีราคาสูงลิบลิ่วและต้องติดอยู่ในสิบอันดับแรกของเราด้วยซ้ำแต่ด้วยเหตุผลที่เจ้าตัวไม่ต้องการเปิดเผยเพื่อรักษาความเป็นส่วนตัวหรือเพื่อเหตุผลด้านความปลอดภัยก็ตาม นอกจากนี้ทางทีมงานยังอยากให้ผู้ชมเพื่อนๆแฟนรายการมาร่วมเล่นสนุกกันมาลองเดากันดูไหมครับว่าอันดับหนึ่งเครื่องบินเจ็ตที่มีราคาสูงที่สุดในโลกจะเป็นเครื่องบินอะไรและเป็นของใคร เอาเป็นว่าถ้าพร้อมกันแล้วเรามาเช็คเอาท์อันดับที่ห้ากันเลย อันดับที่ห้าเครื่องบิน Boeing รุ่น เจ็ดสี่เจ็ด แปด บี บี เจ เครื่องบินลำนี้มีราคาขายปลีกอยู่ประมาณ สองร้อยยี่สิบห้า ล้านเหรียญสหรัฐ อย่างไรก็ตามหลังจากที่ลงทุนใช้จ่ายเพิ่มเติมอีกประมาณ หนึ่งร้อย ล้านเหรียญสหรัฐ ซึ่งทำให้เครื่องบินลำนี้เปรียบเสมือนคฤหาสน์บินได้ เครื่องบินเจ็ตลำนี้ถูกจดทะเบียนในนามของ เอส เอ็น เอ Group ของจีน เครื่องบินลำนี้สามารถรับรองคนได้สูงถึง สี่สิบ คน บนพื้นที่ใช้สอยกว่า สองพันสี่ร้อย ตารางฟุตอย่างสะดวกสบาย พื้นของเครื่องบินตกแต่งด้วยหินอ่อน พร้อมระบบทำความร้อน มีหลายห้องนอนหลายห้องน้ำ การตกแต่งภายในด้วยวัสดุเกรด เอ เน้นความหรูหรา วี ไอ พี แต่ให้ความรู้สึกอบอุ่น สบายใจเหมือนอยู่บ้าน พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกอันทันสมัยครบครัน เครื่องบิน Boeing เจ็ดสี่เจ็ด แปด บี บี เจ สามารถบินได้ไกลกว่า หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด กิโลเมตร โดยไม่จำเป็นต้องเติมน้ำมัน เครื่องบินลำนี้สามารถทำความเร็วได้ถึง ศูนย์จุดแปดสี่ มัค หรือ เก้าร้อยสิบสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมง พื้นที่ใช้สอยภายในแบ่งออกเป็นส่วนๆ รวมถึงห้องประชุม ห้องนั่งเล่น ห้องนอน วี ไอ พี และพื้นที่สำหรับห้องทำงาน จุดเด่นของการตกแต่งที่สำคัญของเครื่องบินลำนี้คือ มีบันไดเวียนที่นำไปสู่ดาดฟ้าของเครื่องบินเป็นต้น อันดับที่ สี่ เครื่องบิน Airbus รุ่น เอ ซี เจ สามห้าศูนย์ Wide Body มีราคาอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบหก ล้านเหรียญสหรัฐ เจ้าของผู้ครอบครองเครื่องบินลำนี้ไม่เปิดเผยชื่อ การตกแต่งภายในเป็นแบบ Custom Made ซึ่งออกแบบโดย Lufthansa Technik จึงทำให้เครื่องบินลำนี้มีสนนราคาอยู่ที่ สี่ร้อย ล้านเหรียญสหรัฐ เครื่องบินลำนี้ให้ความรู้สึกเหมือนบ้านลอยฟ้า ซึ่งการตกแต่งภายในประกอบไปด้วยฟังก์ชันต่างๆ อย่างครบครัน เช่น ห้องสปา สำนักงานส่วนตัว ห้องนอนขนาดใหญ่ ห้องนั่งเล่น เป็นต้น เครื่องบินลำนี้มีพื้นที่ใช้สอยมากกว่า สี่พันห้าร้อย ตารางฟุต นอกจากนี้ยังมีโซนแบ่งอุณหภูมิสูงสุดถึง แปด โซน และมีระบบกรองอากาศคุณภาพสูงระดับโรงพยาบาล ด้านหน้าของห้องโดยสารเป็นพื้นที่สำหรับครอบครัว โดยมีอ่างอาบน้ำและห้องน้ำแบบ วี ไอ พี รวมถึงพื้นที่เลาจ์และสำนักงาน ตรงกลางมีเล้ารับรองแขกเพื่อความผ่อนคลายและความสะดวกสบาย พื้นที่รับประทานอาหารแบบเป็นทางการมีที่นั่งสูงถึง แปด ที่ และห้องครัวเต็มรูปแบบที่สามารถรองรับอาหารสุดหรูได้หลากหลายประเภท ห้องส่วนตัว สี่ ห้อง ใช้ห้องน้ำร่วมกันที่ถูกตกแต่งมาอย่างวิจิตรหรูหราอลังการ ถือเป็นหนึ่งในเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวที่มีราคาสูงอันดับต้นๆของโลกเลยทีเดียว อันดับที่ สาม เป็นเครื่องบิน Airbus รุ่น เอ สามสี่ศูนย์ สามร้อย ผู้ครอบครองคือ อาริเชอร์ อุสมานอฟ ชายที่ร่ำรวยที่สุดเป็นอันดับสองในรัสเซีย ซึ่งเขาดำเนินธุรกิจอยู่ในหลากหลายอุตสาหกรรม เช่น ธุรกิจพลังงาน ธุรกิจเหล็ก เป็นต้น เขาซื้อเครื่องบินลำนี้มาเพื่อตอบสนองต่อการใช้งานและต่อการเดินทางเป็นหลัก ตามข้อมูลของหน่วยงานบลูมเบิร์ก เขาเป็นเจ้าของเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวที่มีขนาดใหญ่สุดในรัสเซีย ซึ่งจากการประมาณการเครื่องบินลำนี้น่าจะมีมูลค่าระหว่าง สามร้อยห้าสิบ ล้านเหรียญถึง ห้าร้อย ล้านเหรียญสหรัฐ เฉพาะตัวเครื่องบินรุ่นนี้มีราคาอยู่ที่ราว สองร้อยสามสิบแปด ล้านเหรียญสหรัฐ การตกแต่งและสิ่งอำนวยความสะดวกภายในเครื่องบินลำนี้เน้นที่ความเป็นส่วนตัวที่ทำให้เขารู้สึกผ่อนคลายอบอุ่นเหมือนอยู่บ้าน เขาจึงออกแบบเครื่องบินลำนี้ให้กลายเป็นบ้านลอยฟ้าที่จุสมาชิกในครอบครัวและผู้ติดตามได้มากถึง สามสิบ คน สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆภายในเครื่องบินลำนี้ถูกออกแบบมาเพื่อตอบสนองต่อความต้องการของอุสมานอฟโดยเฉพาะ เช่น ห้องนอน ห้องน้ำ ห้องนั่งเล่น ห้องทำงาน สระว่ายน้ำ สปา ห้องครัว ห้องทานอาหาร และห้องออกกำลังกายที่สุดหรูหราทันสมัยครบครัน ส่วนภายนอกถูกตกแต่งให้เป็นเอกลักษณ์ด้วยการไล่โทนเฉดสีน้ำตาลจากเข้มด้านบนถึงครึ่งลำตัวของเครื่องบิน ข้อมูลเพิ่มเติมบางครั้งอุสมานอฟปล่อยเช่าเครื่องบินส่วนตัวลำนี้ให้กับสายการบินอุซเบกิสถานแอร์เวย์ส เช่าสำหรับเป็นเครื่องบินส่วนตัวที่ใช้ในการปฏิบัติหน้าที่ของประธานาธิบดีของประเทศอุซเบกิสถาน อันดับที่สอง เครื่องบิน Airbus รุ่น เอ สามแปดศูนย์ จนถึงปัจจุบันเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวลำนี้ยังคงยึดตำแหน่งเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวที่มีราคาสูงที่สุดเป็นอันดับสองในโลก คือเครื่องบิน Airbus รุ่น เอ สามแปดศูนย์ ของเจ้าชายประเทศซาอุดิอาระเบีย อัลวาลีด บินทาลาล อัลซาว เครื่องบินลำนี้ถือได้ว่าเป็นอัญมณีบนท้องฟ้า แม้ว่าจะไม่ทราบราคาที่แน่นอน แต่คาดกันว่าเครื่องบินลำนี้มีมูลค่าที่น่าเหลือเชื่อสูงถึง ห้าร้อยถึงหกร้อย ล้านเหรียญสหรัฐ จากข้อมูลของ JetBase เบื้องต้นตัวเครื่องบิน Airbus รุ่นนี้เจ้าชายซื้อมาในราคา สี่ร้อย ล้านเหรียญสหรัฐ แต่มีการลงทุนตกแต่งเพิ่มเติมอีก สองร้อย ล้านเหรียญสหรัฐ ในการปรับปรุงแก้ไขตกแต่งภายในและอุปกรณ์สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ขนาดใหญ่ การตกแต่งภายในได้รับการออกแบบโดยนักออกแบบตกแต่งภายในชื่อดัง เอเลเซ่ ดอเรต และเขาออกแบบมันตามความต้องการของเจ้าชาย โดยมีพื้นที่ใช้สอยภายในเครื่องบินสูงถึง ห้าร้อย ตารางเมตร เนื่องจากเป็นเครื่องบินระยะไกลที่ได้รับการตกแต่งใหม่ให้เป็นเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวสุด วี ไอ พี การออกแบบขั้นสุดท้ายทำให้เครื่องบินส่วนตัวรุ่นนี้เป็นเครื่องบินไอพ่นที่มีพื้นที่ใช้สอย สาม ชั้นที่ถูกตกแต่งเนรมิตให้มีความหรูหราสุดอลังการพร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน พร้อมลิฟต์ที่ทำจากแก้ว เครื่องบินเจ็ตลำนี้ยังมีห้องน้ำสไตล์ตุรกีหรือ Turkish Bath ที่เคลือบด้วยทองคำแท้ ยี่สิบสี่ เค ห้องรับประทานอาหารที่สามารถรับรองแขกเหรื่อได้มากถึง ยี่สิบ คน พื้นที่พักผ่อน พร้อมสปาและห้องซาวน่า พื้นที่ล็อบบี้ส่วนกลางสำหรับงานแสดงมหรสพของราชวงศ์ พร้อมแกรนด์เปียโน สนามกีฬาส่วนตัวเพื่อความบันเทิง ห้องละหมาดหรือห้องสวดมนต์ที่เสื่อติดตั้งระบบหมุนโดยอัตโนมัติ เพื่อให้หันหน้าไปทางกรุงเมกกะระหว่างทำการละหมาดตลอดเวลา รวมถึงห้องพิเศษที่ถูกออกแบบมาให้มีพื้นโปร่งใสสำหรับการชมทิวทัศน์ด้านล่าง นอกจากนี้เจ้าชายยังใช้เครื่องบินลำนี้ในการเดินทางและการขนส่งสิ่งของและของใช้ส่วนตัว เช่นรถซุปเปอร์คาร์ รวมถึงสัตว์เลี้ยงประเภทต่างๆ เช่นม้าและอูฐเป็นต้น และอันดับหนึ่งเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวที่มีราคาสูงที่สุดในโลก เพื่อนๆเดากันออกไหมครับ นั่นก็คือ Air Force One ซึ่งถือได้ว่าเป็นเครื่องบินเจ็ตที่มีชื่อเสียงมากที่สุดในโลก อีกทั้งยังเป็นสัญลักษณ์แห่งความยิ่งใหญ่ของตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา และความเป็นประเทศมหาอำนาจทั้งทางด้านเศรษฐกิจและการเมืองของโลก เครื่องบิน Boeing รุ่น เจ็ดสี่เจ็ด แปด วี ซี สองห้า บี เป็น Air Force One ลำล่าสุดที่มาทดแทน Air Force One ลำเดิม ซึ่งเป็น Boeing รุ่น เจ็ดสี่ เจ็ด สองร้อย บี โดยเครื่องบิน Air Force One ลำล่าสุดได้รับการดัดแปลงปรับปรุงแก้ไขอย่างมากจากสเปคเดิม เพื่อให้สามารถรองรับกับการปฏิบัติหน้าที่ของผู้นำประเทศได้นั่นเอง จากการตกแต่งและอุปกรณ์อันไฮเทคที่ใส่ไว้อย่างครบครันใน Air Force One จึงคาดการณ์กันว่าเครื่องบิน Air Force One น่าจะมีมูลค่าอย่างต่ำอยู่ที่ หกร้อยหกสิบ ล้านเหรียญสหรัฐ และสูงสุดอาจสูงถึง หนึ่งจุดหก พันล้านเหรียญสหรัฐเลยทีเดียว ราคาที่สูงลิบลิ่วของ Air Force One มาพร้อมกับคุณสมบัติด้านระบบความปลอดภัย และการสื่อสารอันสูงสุด ครบถ้วนด้วยอุปกรณ์ไฮเทคโนโลยี เช่น ระบบป้องกันการถูกฟ้าผ่า และคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ระบบป้องกันการถูกโจมตีทั้งจากภาคพื้นดินและบนอากาศ ด้วยการติดตั้งระบบต่อต้านขีปนาวุธ อีกทั้งยังสามารถเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศ ระหว่างกำลังทำการบินได้อีกด้วย โดยในการทำการบินอยู่นั้น จะต้องมีเครื่องบินขับไล่สองลำบินประกบเพื่อคอยอารักขาอยู่ตลอดเวลา ตลอดจนเทคโนโลยีและอุปกรณ์การสื่อสารที่ล้ำหน้าที่สุดที่ไม่สามารถเปิดเผยได้ การออกแบบภายในถูกออกแบบและปรับแต่งมาเป็นพิเศษเพื่อตอบสนองต่อความต้องการเฉพาะและความสะดวกสบายขั้นสูงสุด ระหว่างเที่ยวบินระยะไกลสำหรับการปฏิบัติหน้าที่ของประธานาธิบดี รัฐมนตรี นักการเมือง ผู้ติดตาม และพนักงานประจำตำแหน่ง ซึ่งประกอบไปด้วยห้องประชุม ห้องพยาบาลที่มีห้องผ่าตัดและอุปกรณ์ทางการแพทย์ ครบครันและทันสมัยที่สุด สำนักงานส่วนตัว ห้องนอน ห้องน้ำ ห้องประชุมขนาดใหญ่ที่สามารถจุคนได้ถึง หนึ่งร้อย คน ห้องครัวสองห้องเป็นต้น ซึ่งทั้งหมดนี้อยู่บนพื้นที่ สาม ชั้นของเครื่องบินที่มีพื้นที่ใช้สอยรวมกว่า สี่พัน ตารางฟุตของ Air Force One เอาละครับเพื่อนๆ หวังว่าเนื้อหาทั้งหมดคงจะจุใจและเต็มอิ่มกันแล้ว ก่อนจะจากกันในคลิปนี้ทางทีมงานได้สืบค้นหาการออกแบบตกแต่งภายในเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวที่ล้ำหน้าที่สุดเท่าที่เคยเห็นมาแล้วนะครับ นั่นก็คือ Design Q Concept Aerion เอ เอส สอง Sky Screen Design Q ซึ่งจะเห็นได้ว่าการออกแบบด้านบนของเครื่องบินนั้นเนี่ยถูกเปิดให้เป็นที่โล่งโปร่งใส ซึ่งสามารถทำให้ผู้โดยสารเห็นท้องฟ้าและอากาศได้เป็นอย่างดี ซึ่งทำให้อดจินตนาการไม่ได้นะครับว่าถ้าครั้งหนึ่งชีวิตเราได้มีโอกาสอยู่บนเครื่องบินลำนี้ แล้วเครื่องบินลำนี้ได้บินอยู่ในท้องฟ้าในพื้นที่ละติจูดสูงๆเนี่ยคงจะเป็นกำไรของชีวิตไม่น้อย และนั่นคือทั้งหมดของคลิปนี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ